นี่คือบทเรียนชีวิต บุคคลไม่สำคัญ เรื่องของคนตัวเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อเสียง แต่มีหัวใจที่ใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเอง และบางทีอาจเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาล เคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตบางทีมันก็ไม่แฟร์เอาซะเลย นี่คือเรื่องของพี่ตุ้ม ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในตลาดสดเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ทุกเช้าตั้งแต่ตี 3เธอต้องตื่นขึ้นมา ล้างผัก หั่นหมู เตรียมของขาย ในขณะที่คนอื่นยังนอนอยู่บนเตียงอุ่นๆ พี่ตุ้มเรียนจบแค่ป.6 อ่านหนังสือไม่คล่อง คิดเลขยังต้องนับนิ้ว แต่เธอเลี้ยงลูก3คนให้เรียนจบมหาวิทยาลัย โดยไม่เคยขอเงินใคร ไม่มีวันหยุด ไม่มีคำว่าเหนื่อย มีแต่คำว่าต้องทำกับทำเพื่ออนาคตของลูก วันหนึ่ง ลูกชายคนโตของเธอถามว่า แม่ไม่เหนื่อยเหรอ ทำแบบนี้ทุกวัน พี่ตุ้มยิ้ม แล้วตอบว่า เหนื่อยสิลูก แต่แม่เลือกแล้วว่าแม่จะเหนื่อยเพื่ออนาคตของลูก แม่ไม่เก่ง แม่ไม่มีอะไรเลย แต่แม่มีใจ และแม่เชื่อว่าคนธรรมดา ก็มีสิทธิ์สร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้ ถ้าไม่ยอมแพ้คำนั้น ลูกชายของเธอจำไม่เคยลืม เรื่องของพี่ตุ้มอาจจะไม่ได้อลังการ ไม่มีแสงสี ไม่มีเวทีใหญ่ แต่ในโลกใบนี้ยังมีคนอีกมากที่กำลังลุกขึ้นสู้ โดยไม่มีใครรู้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกท้อ กำลังเหนื่อย กำลังตั้งคำถามกับชีวิต ขอแค่จำไว้ครับว่า คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดจากจุดที่เขายืนอยู่ แต่วัดจากเส้นทางที่เขาเดินมา และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นได้ ชีวิตอาจไม่ง่าย แต่ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน คุณก็กำลังไปข้างหน้าอยู่เสมอ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังสู้ คุณไม่ได้เดินคนเดียว